กราบนมัสการค่ะหลวงตา ขอโอกาสหลวงตาค่ะแล้วก็ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ จริงๆ เหมือน <coughs> คราวที่แล้วหลวงตาบอกว่าน่าจะติดแบบเพลินๆหลงโลกค่ะ พอกลับไปก็เจอทุกข์เลยค่ะแต่ว่าเหมือน มันก็แก้ ตอนที่อินแล้วตอนที่มันหลงจริงๆอ่ะมันก็หลงจริงๆค่ะ แต่ว่าพอมันเห็นแล้วมัน ก็แค่อยู่กับสิ่งนั้นๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรียนรู้เลย แล้วแบบเห็นกับสิ่งที่มันเกิดทุกข์ในทุกๆเรื่องที่มันเกิดอะค่ะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามอะที่มันทุกข์แล้วมันเห็นว่าเราอะเป็นทุกข์ในเรื่องไหนอะ มันคือการที่มันอินเข้าไปแล้วว่ามันมีเราจริงๆเป็นจริงเป็นจังมากๆด้วยค่ะ แต่ว่าโชคดีที่มีคำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็หลวงตาค่ะเพราะว่าพอเจอแบบนั้นจริงๆมันเห็นทุกข์ แต่ว่ามันไม่ได้คร่ำครวญหรือว่าอะไรอะค่ะเพราะว่ามันแค่เห็นว่าทุกอย่างมันแบบ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งหนึ่งกระโจนออกไปรับอะไรนะตอนที่หลวงตาบอกว่ามันเหมือนเพลินๆไหลๆไปอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทุกข์อะไรนะแต่ว่ามันอยู่ๆมันก็นึกได้อยู่อย่างนึงว่านันทิหรือความเพลินนะคะมันเป็นเหมือนมันเป็นตัวที่แบบมันปิด ทุกอย่างเลยด้วยซ้ำประมาณนั้นมันก็เลยเอ๊ะขึ้นมาว่าอ๋อเออว่ะที่รู้สึกว่ามันไม่ทุกข์อ่ะมันแค่ไม่ได้เห็นว่าอีความเพลินเนี้ยมันเป็นทุกข์แต่ความจริงแล้วอ่ะความเพลินเนี่ยแหละคือทุกข์จริงๆแต่ว่ามันแบบ ประมาณนั้นมากกว่าค่ะหลวงตาแล้วก็เมื่อกี้ที่ฟังพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เพลินหลงโลกไปแล้วมันก็กลับมามีสติของมันเองโดยที่ไม่ได้แบบว่าไปทุกข์คร่ำครวญอะไรมากมายค่ะ
นันทิ ราคะสหกตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยาทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความเพลินใจ ติดใจยินดีไปในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ในธรรมอารมณ์เนี่ยในตามความคิดในอารมณ์เนี่ย เป็นบ่อเกิดของตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาเป็นบ่อเกิดของ อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น อุปทานเป็นบ่อเกิดของภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบสิ้น ดังนั้นตัณหาเนี่ยเป็นบ่อเกิดของสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจสี่ด้วย เพราะฉะนั้นแต่ตัณหาเนี่ย มีนันทิ นันทิคือความเพลินใจติดใจดีทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางความคิด ทางความคิดความปรุงแต่ง มันเป็นความเพลินใจไปเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของตัณหาดังนั้นถ้าสิ้นนันทิราคะ ตัณหาก็จะดับ เพราะตัณหาเนี่ยมันเกิดมาจากนันทิราคะ ถ้าสิ้นนันทิราคะตัณหาก็จะดับตัณหาดับอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจแคบแค้นใจการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในภพสงสารก็จะดับหมดสิ้นมันมีพระสูตรอยู่เลยพระสูตรเรื่องนันทิราคะ นี่สองพระสูตรแล้ว พระสูตรแรกก็คือ ที่กล่าวถึงที่ว่าพระสูตรเดียวก็สามารถบรรลุนิพพานได้คือหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจ เนี่ยพระสูตรนี้พระเจ้าตรัสเอง ก็สามารถแค่พระสูตรเดียวก็นิพพานได้ที่เราไม่นิพพานเพราะว่าไม่มีความละอายแก่ใจ คิดว่าการคิดการพูดการกระทำในที่ลับที่แจ้งไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครรู้หรอกก็คิดไป ในผิดศีลผิดธรรมก็คิดปรุงแต่งไป ไอ้เป็นกิเลสตัณหา ไปปรุงแต่งไปเรื่อยไม่รู้เท่าทันสักที ไม่ละรู้เท่าทันแล้วก็ไม่เลิกไม่ละเนี่ยมันก็หลงไปเรื่อยไงเป็นนันทิราคะมันก็คือต่อเนื่องกันนั่นแหละเพราะว่า อันเนี้ยไม่มีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจคิดว่าแอบคิดแอบพูดแอบกระทำอะไรในที่ลับที่แจ้งไม่มีใครรู้หรอกเนี่ย แต่อันไหนที่มันผิดไปแล้วอ่ะคนเราไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็อย่าไปทำอีกอย่าไปทำอีกเด็ดขาดผิดไปแล้วก็อย่าไม่มีเป็นครั้งที่สองไม่มีก็ผิดแล้วก็เอาต่อไปก็อย่าให้มาติดอยู่ในจิตแล้วก็มีแต่ฝ่ายกุศลเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปไม่มีใครหรอก เหมือนองคุลีมานเนี่ย ที่ฆ่าคนมาตั้งมากมายแล้วก็จอมโจร500ผิดแล้วไม่ผิดก็อย่าผิดอีกแล้วสุดท้ายก็ มีสัจจะอธิษฐานแน่วแน่ว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานในปัจจุบันให้ได้ละบาปเด็ดขาดที่ใจก็ละในปัจจุบันเลยแล้วก็ฟังทางพระเจ้าก็นิพพานหมด เนี่ย เพราะฉะนั้นหิริโอตตัปปะสูตรก็นิพพานเลยพระสูตรเดียว เพราะฉะนั้น อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยไอ้ ความละอายแก่ใจเนี่ยถ้ามีความละอายแก่ใจอ่ะปฏิบัติแค่นี้ก็นิพพานได้ หรือว่านันทิราคะ สิ้นนันทิราคะความเพลินใจ ติดใจดีทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพลินคิดเพลินปรุงแต่งไป มันก็คือเกี่ยวเนื่องมาจากไม่มีความละอาย มันก็เป็นนันทิราคะพระสูตรนี้พระสูตรเดียวก็สิ้นนันทิราคะก็นิพพานได้เพราะสิ้นนันทิราคะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเนี่ย ความทุกข์ทั้งมวล เนี่ยความทุกข์ทั้งมวลก็มาจากตัณหาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ้นตัณหาก็สิ้นทุกข์ความทุกข์ทั้งมวลสิ้นทุกข์ในปัจจุบันสิ้นทุกข์ในสิ้นเดียวพ้นทุกข์ในอนาคตและพ้นทุกข์ในภพชาติต่อไปก็คือจบภพชาติไม่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสิ้นตัณหาสิ้นตัณหาก็สิ้นนันทิราคะนี่ คือความสิ้นความเพลินใจไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสิ้นแอบคิดแอบพูดแอบกระทำอะไรในที่ลับที่แจ้งที่เป็นความเพลินใจติดใจดีไปใน อวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสีธรรมอารมณ์ อันเนี้ย พระสูตรนี่มันก็เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยทั้ง นันทิราคะ สูตรแล้วก็ อิริโอตปะความละอายแก่ใจถ้าท่านปฏิบัติไม่มีความละอายแก่ใจแอบคิดแอบพูดแอบกระทำในที่ลับที่แจ้ง มันท่านก็เท่ากับว่ามันเป็นนันทิราคะด้วย แล้วก็ มันก็ส่งผลให้เกิดตัณหาเป็นกิเลสตัณหาและความทุกข์ทั้งมวล ดังในภพชาตินี้ภพชาติต่อไป แล้วเนี่ย มันต้องเข้มแข็งจริงๆ สติมีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมีหิริโอตปะมีขันติ อดทนอดกลั้นข่มใจแล้วครับยับยั้งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลส มันจะทุกข์ยากลำบากในเบื้องต้น หลวงตาเนี่ยต้องกราบขอขมา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระเยซูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุต มนุษย์คนทานสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นประจำเพราะว่า ไอ้การพูดกับการทำ มันยังห้ามได้แต่พอความคิดเนี่ยโอ้ความยากมากเลยมันเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวมันก็คิดปรุงแต่งไปตามอาสวะนิสัยสันดานนิสัยอนุสัยคือความเคยตัวเคยใจอ้าวคิดปรุงแต่งไปในทางที่ผิดศีลที่ธรรมอีกแล้ว เป็นนันทิราคะอีกแล้ว ก็รู้เท่าทัน รู้ทันมันก็คิดอีกแล้วรู้ทันแล้วคิดอีกแล้วโอ้ยปวดหัวมากเลยต้องไปกราบเลย เนี่ย ไปกราบ กุฏิหลวงปู่มั่นเนี่ยภูริทัตโตนี่ไปกราบเลยกราบเดี๋ยวก็ไปกราบเดี๋ยวก็ไปกราบคนคงงงมากเลยเอ๊ะทำไมมากราบอยู่เรื่อยเดินไปกราบกุฏิหลวงปู่มั่นกุฏิเก่า เดี๋ยวก็ไปกราบขอเข้ามาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไปขอรับสารภาพเหมือนกับสารภาพบาป ไปสารภาพแล้วก็ บอกก้าวกับผมผิดไปแล้วผิดไปแล้ว แต่มันยากมากเพราะว่ามันไอ้ตามความคิดเนี่ยยากมากเลย ยากมากแต่ก็ผิดครั้งใดก็ไปกราบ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 แล้วกล่าวเปล่งวาจาให้เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุต แล้วก็ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยให้รับรู้ แล้วก็จะไม่ทำอีกจะไม่ทำอีกก็เพียรอย่างเงี้ย ใหม่ๆเนี่ยมันไม่ โอ้โหเหนื่อยมากเลย เหนื่อยแล้วก็ต้องเดินไปที่กุฏิหลวงปู่มั่นอีกแล้ว แล้วต้องเดินไปที่กุฏิหลวงปู่มั่นกุฏิเก่าของท่านมีพระอรหันต์มาอยู่เยอะด้วยตอนสมัยก่อนมาฟังธรรมเดี๋ยวก็เดินไปกราบเดินไปกราบเดินไปกราบ ไปกราบขอขมาสารภาพบาปไว้เลยสารภาพผิด รับผิดขอขมาขออภัยโทษ ขออโหสิกรรมเนี่ย ผิดไปแล้วข้าพเจ้าผิดไปแล้วข้าพเจ้าผิดไปแล้วเนี่ยโอ้ ระยะแรกๆเป็นเดือนเลยหลายเดือน เหนื่อยมากเลยและทุกข์มากเลยกับไอ้การกระทำเช่นนั้นนะเพราะว่าต้องคอยโอ้โหเพียรอุกิจเลย เนี่ย ก็ เดินเนี่ยก็พาเพื่อนพระด้วยนะที่เต็มใจที่จะปฏิบัติด้วยกันเนี่ย ไม่นอนก่อนเที่ยงคืนเนี่ยโอ้โหเวลามันง่วงง่วงจริงๆเพราะว่าทำงานด้วยทำงานก่อสร้างด้วยสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์ไม้กันขนอิฐหินปูนอิฐทรายแล้วก็ผูกเหล็กเทคานอะไรกันด้วย มันก็งานก่อสร้างด้วยแล้วเราไม่เคยด้วยเคยอยู่แต่ห้องแอร์แล้วพอบวชปุ๊บทำงานก่อสร้างด้วยโอ้โหเทอิฐหินปูนทรายคิดดูที่ผสมปูนผสมทรายเทหินทั้งปูนด้วยคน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 ไม่ใช่เป็นไม่ใช่รถเอารถมาเทนะนี่เอาคน มายืนคนคนคนอิฐหินปูนทรายแล้วก็ปูน คนคนเอาไปเทไปคนคนเอาไปเทเนี่ยโอ้โหผสมเป็นโอ้โหนึกในใจ ตอนเป็นผู้อาสาผู้ใหญ่เงินเดือนตั้งเยอะแยะมาเป็นกรรมกร <laughs> เงินเดือนโอ้โหเงินเดือนก็ไม่ได้ เนี่ย โอ้โหแต่ต้องทำงานเป็นกรรมกรเลยไม่ได้อยู่ห้องแอร์ด้วยกลางแดดดำมาเมี่ยมเลย พวกพระผู้ใหญ่ไปเยี่ยม โอ้โห พวกพระที่ไปเยี่ยมโอ้โหจำหลวงตาไม่ได้ดำปิดปีเลย ไปอยู่ในหลุมนู่นเนี่ยเขาถาม หลวงตาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในหลุมก่อสร้างนู่นเนี่ยกำลังเอาไอ้แยกเครื่องแยกอย่างใหญ่เลยยิงแยกเสาเข็มไปมันเพราะว่ามันแยกเสาเข็มตอกแล้วมันเหลือมันตอกไม่จมดินหมดก็ต้องไปแยกให้มันหลุดออกให้หมด โอ้โหใช้เครื่องแยกเลยคิดดูเครื่องแยกจังใหญ่ที่ก็แยกถนนนะตึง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 สั่นทั้งตัวเนี่ยแยกเสาเข็มอะให้เสาเข็มมันแตกออกโอ้โหไอ้เหมือนไอ้เครื่องที่เขายิงถนนแยกถนนนะตึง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 สั่นทั้งตัวเลยพวกพระมาเยี่ยมอยู่ที่ปากหลุมเอ้ยหลวงตาอยู่ไหนเนี่ยมาเยี่ยมหลวงตาโอ้โหหลวงตาอยู่ในหลุมนู่น โอ้โหเปื้อนรำขี้โคลนหมดอะเนี่ยเหมือนกับพวกท่านคนเย็นอีกแล้วก็ ไอ้ทำงานกลางวันก็ทำงานแล้วฉันมื้อเดียวฉันมื้อเดียวแล้วทำงานกรรมกรเนี่ยคิดดูฮะ โอ้โหไม่เดินกลางคืนเดินเที่ยงเราพอสวดมนต์เย็นเสร็จ กว่าจะสวดมนต์เสร็จกว่าจะฟังธรรมเสร็จก็ดึกแล้วแล้วก็ อธิษฐานจิตกันไว้ว่าไม่นอนก่อนเที่ยงคืนโอ้โห เวลาเดินบางทีนะ ยอมรับเลยว่าเดินหลับกับอากาศไม่รู้กี่หนเนี่ย มันเดินหลุดจากทานจงกรมไปเดินชนต้นไม้ได้ไม่น่าเชื่อ เวลามันง่วงเนี่ยมันสุดๆจริงๆอ่ะ เดินหลุดจากทานจงกรมไปชนต้นไม้ได้อ่ะ หัวกระแทกต้นไม้โครม โอ้โหเจ็บมากเลยนี่มันหลุดมาได้ไงวะ เนี่ยแล้วไม่น่าเชื่อเลยตั้งสติขึ้นมาไม่ถึงเสี้ยววินาทีหลับกลางอากาศอีกแล้วตั้งสติขึ้นมาไม่ถึงเสี้ยววินาทีหลับกลางอากาศอีกแล้วโอ้โหมันง่วงขนาดแบบว่าตั้งสติไม่ได้เลยตั้งสติมาเสี้ยววินาทีหลับกลางอากาศตั้งสติขึ้นมาหลับกลางอากาศเสี้ยววินาทีเดียวหลับกลางอากาศได้เฉยเลย เอาเดินเดินอยู่ตรงนี้ เดินออกทางจงกรมไปไกลลิบเลยเอาไปตกตะพักเขาเอ้าโอ้โหรู้สึกตัวกันมาเอากลับมาใหม่ โอ้โห มันไม่อยู่บนทางจงกรมได้เลย เราเดินออกนอกทางจงกรมหมดแหละเพราะว่า มันหลับกับอากาศเสี้ยววินาทีเดียวหลับแล้ว มีสติขึ้นมาเสี้ยววินาทีหลับแล้วโอ้โหมันทุกข์ยากลำบากมากเนี่ย แล้วก็เวลา ไอ้คิดผู้กระทำคิดเนี่ยคิดในใจพอมันคิดขึ้นมาอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเอาไปกราบขอขมาอีกแล้วไปกราบขอขมาอีกแล้วโอ้ยเหนื่อยมากเลยไอ้ตอนที่มันเพียรอุกฤษนี่มันเหนื่อยจริง เนี่ย แต่ ไอ้แรกๆอ่ะมันเหนื่อยก็มันเนี่ยแต่พอมันสบายลอยตัวแล้วมันก็สบายแล้ว มันก็รู้เท่าทันไปแล้ว ก็ลอยตัวก็สบาย แต่ ทั้งศีลทั้งธรรมมัน ก็ลงที่ใจ พอศีลธรรมศีลและธรรมมันยังไม่ลงที่ใจอ่ะมันเป็นแค่งดเว้นโอ้โหต้องขอขมาเลยแต่พอทั้งศีลและธรรมมันลงที่ใจแล้วก็โอ้โหนี่ก็สบายแล้ว สบายก็คือมันลำบากในเบื้องต้นมาสบาย ในเบื้องปลายลำบากในเบื้องต้นสบายในเบื้องปลายแต่ผู้ท่านปฏิบัติการสบายสบายในเบื้องต้นนู่นแน่ลำบากหลายภพชาติไม่ใช่ลำบากชาตินี้ชาติเดียวลำบากหลายภพชาติเพราะไอ้สบายนี่แหละ
ค่ะงั้นหนูขอกล่าวขอขมา หลวงตาแล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หากทำสิ่งใดโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ให้โปรดอโหสิกรรมเพื่อไม่ให้เป็น สิ่งที่ติดค้างกันต่อไปค่ะ
พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาสังฆานุภาเวนะให้อโหสิกรรมทั้งหมด ขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ ด้วยเถิด
ขอบคุณค่ะ
อ้าวพระสูตรเจอไหม อ้าวอ่านพระสูตรหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีพระสูตร อ้างอิง เอาไม้ไปให้ พระสูตรนี่คือคำตรัสของพระเจ้าพระเจ้าตรัสหนึ่งไม่มีสองนะ เวลาตรัสอะไรหนึ่งไม่มีสองนะพระเจ้าตรัส
นันทิขยสูตรที่หนึ่ง ว่าด้วยการสิ้นความยินดี เป็นเหตุหลุดพ้นจากทุกข์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเธอเห็นโดยชอบย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นนันทิความยินดีจึงสิ้นราคะความกำหนัด เพราะสิ้นราคะความกำหนัด จึงสิ้นนันทิความยินดี เพราะสิ้นนันทิความยินดีและราคะความกำหนัด จิตหลุดพ้นแล้วเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว พระพุทธเจ้าท่านกล่าวเช่นนี้กับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเช่นกันค่ะอันนี้คือนันทิขยสูตรที่หนึ่งค่ะ
สาธุ สิ้นนันทิราคะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางกายใจก็คือความคิดความปรุงแต่ง แอบคิดแอบพูดเรียกก็ทำในจะรับที่แจ้ง นันทิเพลินใจสิ้นนันทิ เพลินใจยินดี มันสิ้นนันทิมันก็สิ้นราคะสิ้นราคะก็สิ้นนันทิ ถ้าสิ้นนันทิและราคะเนี่ยก็ เกิดนิพพานเนี่ย พระสูตรก็สั้นๆแค่นี้เอง หิริโอตปะสูตร
หิริโอตตัปปะสูตรว่าด้วยผลแห่งหิริและโอตตัปปะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มี อินทรีย์สังวรของบุคคลผู้มีหิริและโอตตัปปะวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว เมื่ออินทรีย์สังวรไม่มีศีลของบุคคลผู้มีอินทรีย์สังวรวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว เมื่อศีลไม่มีสัมมาสมาธิของบุคคลผู้มีศีลวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว เมื่อสัมมาสมาธิไม่มียถาภูตญาณทัสสนะ ของบุคคลผู้มีสัมมาสมาธิวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะไม่มี นิพพิทาและวิราคะของบุคคลผู้มียถาภูตญาณทัสสนะวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว เมื่อนิพพิทาและวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสสนะของบุคคลผู้มีนิพพิทาและวิราคะวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว ภิกษุทั้งหลายต้นไม้ที่มีกิ่งและใบวิบัติแล้ว สะเก็ด เปลือกกระพี้แม้แก่นของต้นไม้นั้นย่อมไม่ถึงความบริบูรณ์แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มี อินทรีย์สังวรของบุคคลผู้มีหิริและโอตตัปปะวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้ว วิมุตติญาณทัสสนะของบุคคลผู้มีนิพพิทาและวิราคะวิบัติชื่อว่ามีเหตุถูกขจัดแล้วฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีหิริและโอตตัปปะ มีอินทรีย์สังวรของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ เมื่ออินทรีย์สังวรมีศีลของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์สังวรชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ เมื่อศีลมีสัมมาสมาธิของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์เมื่อสัมมาสมาธิมียถาภูตญาณทัสสนะของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยสัมมาสมาธิชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะมีนิพพิทาและวิราคะของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ เมื่อนิพพิทาและวิราคะมีวิมุตติญาณทัสสนะของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยนิพพิทาและวิราคะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ ภิกษุทั้งหลายต้นไม้ที่มีกิ่งและใบสมบูรณ์สะเก็ด เปลือกกระพี้แม้แก่นของต้นไม้นั้นย่อมถึงความบริบูรณ์แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเมื่อหิริและโอตตัปปะมีอินทรีย์สังวรของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ วิมุตติญาณทัสสนะของบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยนิพพิทาและวิราคะชื่อว่ามีเหตุสมบูรณ์ฉันนั้นเหมือนกัน
สาธุ พระพุทธเจ้าตรัสไว้หนึ่งไม่มีสอง ที่หลวงตาสอนพวกท่านเพียงแต่ว่าไม่ได้เอาคำภาษาบาลี มาใช้แต่ก็อยู่ในพระสูตรหมดแน่ เมื่อถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีความละอายแก่ใจในที่ลับที่แจ้ง ท่านก็จะไม่สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่สำรวมความคิด เมื่อท่านไม่สำรวมอินทรีย์ เพราะนั้น ท่านก็ไม่มีสมาธิเพราะว่าจิตใจฟุ้งซ่านไปตามกิเลส เมื่อไม่มีสมาธิ ไม่มีศีล ไม่มีศีลซะก่อน เพราะว่าจิตใจท่านไม่มีศีลมีธรรม ท่านมีแต่กิเลสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความละอายแก่ใจไม่มีเกรงกลัวต่อบาป ตัวนี้ ท่านก็ไม่มี ความสังวรแล้วไม่มีการสำรวมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะแอบคิดแอบพูดอะไรก็ทำในที่ลับที่แจ้งท่านก็ทำได้หมด ท่านก็สมาธิไม่มีเพราะว่าฟุ้งซ่านได้กิเลส สมาธิไม่มีเมื่อสมาธิไม่มีปัญญามันก็ไม่มีศีลไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีศีลเป็นเหตุสมาธิเป็นผลสมาธิเป็นเหตุปัญญาเป็นผล เมื่อศีลไม่มีซะแล้วเนี่ยสมาธิมันก็ไม่มี เพราะว่าฟุ้งซ่านไปในกิเลสฟุ้งซ่านไปในความยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นเมื่อฟุ้งซ่านแล้วมันก็ไม่เป็นแล้วสมาธิเพราะศีลไม่มีเพราะศีลไม่มีเพราะไม่สำรวม ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่สำรวมการคิดการพูดการกระทำแอบคิดแอบพูดแอบกระทำในที่ลับที่แจ้งไม่สำรวมเพราะไม่สำรวมก็เพราะว่าไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความละอายแก่ใจ เพราะถ้าสิ้นความละอายแล้วหมดแล้วคนเราสิ้นความละอายหมดเลยไม่มีทั้งศีลไม่มีทั้งไม่สำรวมเลยไม่สำรวมอินทรีย์ไม่เมื่อไม่สำรวมอินทรีย์ก็ไม่เป็นสมาธิ เมื่อไม่เป็นสมาธิก็ไม่เป็นปัญญาเพราะศีลเป็นเหตุสมาธิเป็นผล สมาธิเป็นเหตุปัญญาเป็นผล ปัญญาเป็นเหตุเนี่ย ความรู้แจ้งเห็นว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ยอมรับตามความเป็นจริงก็เกิดยถาภูตญาณทัศนะ เมื่อมียถาภูตญาณนะเป็นเหตุมันก็เกิดนิพพิทาญาณ นิพพิทาญาณคือเบื่อหน่ายในความหลงปรุงแต่งด้วยความยึดมั่นถือมั่นให้เป็นกิเลสตัณหาและความทุกข์เอาไฟมาเผาใจ ให้เป็นทุกข์เร่าร้อนอยู่ดีๆหาเรื่อง เนี่ย แล้วก็ เกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายในการที่เอากิเลสปรุงแต่งไปใน ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เป็นกิเลสมาเป็นไฟเผาใจให้เป็นทุกข์เร่าร้อน เพราะฉะนั้นเกิดนิพพิทาญาณพอเกิดนิพพิทาญาณก็เกิดวิราคะวิราคะใจหมดยางเหนียวต่อทุกสรรพสิ่งหมดวิราคะคือใจคลายจากความหลงยึดมั่นถือมั่นเกิดวิมุตติแล้วก็นิพพานเนี่ย เพราะฉะนั้น หิริความละอายแก่ใจอ่ะมันเลยเป็นบาทฐานเนี่ยคือไปจนถึงนิพพานเลย ท่านจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล่นๆที่เราเอามาเทศสอนบ่อยๆแต่เพื่อท่านเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่นี่เป็นพระสูตรหนึ่งเลยที่ทำให้นิพพานเลยความละอายแก่ใจ นั่นไอ้ความละอายแก่ใจเนี่ย มันก็มาเชื่อมโยงกับพระสูตรเมื่อกี้นะที่ว่า เนี่ย นันทิราคะสูตรเนี่ย ก็คือเพราะไม่มีความละอายแต่ใจมันก็เลยปล่อยให้เป็นนันทิราคะต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจปล่อยคิดเบิดเบินไปโดยที่ไม่มีใครไม่มีความละอายคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกเราแอบคิดแอบพูดกระทำอะไรไม่มีใครรู้มันก็เลยไม่เพราะไม่มีความละอายมันก็เลยไม่มีมันก็เลยเมื่อมีความละอายมันก็เป็นนันทิราคะอยู่เลย ตาหูจมูกลิ้นใจเพ้อแล้วก็คิดปรุงแต่งไปโดยคิดว่าไม่มีใครรู้ใครเห็นหรอกไอ้นี้ ไม่อายแก่ตนเองไม่อายแก่ใจเพราะว่าธาตุรู้มันก็รู้อยู่ว่าเราต่อให้ไปแอบคิดในที่ลับ เราไม่มีใครรู้เราก็ต้องรู้แต่เทพเทวดาเขามีกายทิพย์จิตทิพย์เขารู้อยู่แล้วว่าเราแอบคิดอะไร พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเนี่ยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีไม่ได้หายสับสูญไปไหนอยู่ในธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายก็รู้อยู่แล้วธาตุรู้มีอยู่ เราไม่ละอายแก่พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่อายต่อเทพเทวดาทั้งหลายเราไม่อายแก่ตนเองธาตุรู้ก็มีอยู่พุทธะในเราพุทธะในพระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกในสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นธาตุรู้เดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลารู้มันก็รู้เชื่อมโยงถึงกันหมดนั่นแหละ เราไม่มีความละอายมันก็รู้ไปทั่วหมดเนี่ย พุทธะธรรมะสังฆะก็รู้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยพ้นทุกข์ไม่ได้ถ้าไม่มีความละอาย นั่นเนี่ยที่เราสอนทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้เอาบาลีคำบาลีมาพูดเรียงลำดับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาสอนก็คือสอนตามพระสูตรที่ตามที่พุทธเจ้าตรัสไว้เลย เพียงแต่ว่าไม่ยกบาลีมาอ้าง แต่เห็นว่าเดี๋ยวพวกยกมาให้พวกท่านฟังสักหน่อยเนี่ยมีบาลีที่พุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรเลย จากพระโอษฐ์ของพระองค์เนี่ย เพราะเนี่ยพุทธเจ้าตรัสหนึ่งไม่มีสองถ้าตรัสยังไงก็ตรัสอย่างนั้นตรัสยังไงมีผลอย่างนั้นจริงๆ มีใครสงสัย